ยเทพ เป็นพระ ที่ล้อมรอบ เหมือนกับพระธรรมจักรที่ศรีเทพ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริด ผสมเงิน สำริดจะแก่เงิน ดีบุก ในยุคสมัยธาราวดี เป็น ส่วนองค์นี้ก็เหมือนกันครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์ จะมีมวลสาร คล้ายๆกับ พระสมเด็จ นี่คือ พระ กุศรีเทพ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเมืองเก่า องค์องค์นี้จะเป็นสุริยเทพ แต่เนื้อแบบ องค์ใหญ่จะหายากครับ จะมีมวลสารมีเม็ดแร่ คล้ายๆกับพระธรรมจักร ที่อุทยานประวัติศาสตร์ จะมีหลัก เมืองล้อมรอบ ส่วนองค์นี้ เป็นองค์เล็ก เป็นเนื้อสำริด ที่ผสมดีบุก เมื่อก่อนที่ อุทยานประวัติศาสตร์จะมี สำริดเป็นเนื้อหินเขียว แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้หายไปไหนหมด ส่วนองค์นี้ก็เป็น สงสัยเป็นกำไล เป็นกำไลที่ สมัยธาราวดีเลยครับ เป็นทอง ทองแดง เพราะว่า เนื้อแบบนี้จะหายาก ภาพแบบนี้ จะถูกจารึกไว้ใน เขาข้างใน เยอะเลยครับ แล้วองค์นี้ก็สุริยเทพ เขา องค์สุริยเทพ ก็จะอยู่คู่กับ พระธรรมจักร ที่ศรีเทพ ซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือนกับที่นี่ครับ ไม่เห็นมีคนดูเลย ส่วนมากส่วนมากพระที่ศรีเทพจะเป็นเนื้อแบบนี้ครับแล้วก็เป็นเนื้อทราย ส่วนเนื้อหินเขียวก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เมื่อก่อนเคยเห็นอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มี แล้วอันนี้ ก็ไม่รู้ว่าอะไร และหินก็ ที่ศรีเทพก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ ผมขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่มาชม สวัสดีครับ